สวัสดีครับ ผมเบิร์ดลุงว่างนะครับ ต้องบอกว่าผมมาเปิดคลิปข้างนอกนี้ มาหานายอั๋นกาฬสินธุ์มาเยี่ยมไว้อะไรนายอั๋นกาฬสินธุ์หน่อยนะครับน้องๆขอบคุณมากนะครับสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ BP นะครับ BP ไว้นะครับ ซื้อ1แถม1เหมือนเดิมนะครับสปอนเซอร์ใหญ่เข้ารัวๆนะครับ ก็เยี่ยมสไตล์ว่าง แต่ผมว่าน่าจะอยู่บ้านแหละผมเห็นนั่งอยู่ ก็น่าจะรู้อยู่นะมันคืออะไรนะแดงๆเหมือนกัน มาเยี่ยมเพื่อนก็อันนี้ก็ยังบอกอยู่นะครับ ไว้อะไร เห็นเขาบอก complain มาเยอะว่า EP ที่แล้วนี่ยกล้อเขาเจ็บไหม ผมทักหาไม่เจอนะครับ อั๋นกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับ เล่นแบบหักมุมอะ แล้วใครบอกว่าคลิปนี้ผมเตรียมกับอั๋นกาฬสินธุ์นะบอกได้เลยไม่มีครับ บอกได้เลยไม่มีครับเห็นไหม ขอบคุณนะครับ BP ไว้นะครับ แม่เฟิร์นนะครับสนับสนุนให้ผมนะครับ แล้วต้องบอกก่อนนะครับผมมาทำคลิปอย่างเงี้ยผมให้แค่ตัวค่าให้ค่าตัวเขาเป็นหมื่นนะครับบอกไว้ก่อนนะ มันฉี่นะมันปุ๊บเดี๋ยวคอยดูนะมันอยู่บ้านก่อน โคตรมันนอนอยู่ วนมารอบๆหนึ่งนะวนมารอบๆหนึ่งว่ามันนอนอยู่ ไปดับเครื่องเลยดับเครื่อง ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
มึงเฮ็ดอิหยังของมึงวะ ฮะ มึงเฮ็ดอิหยังของมึงอะ บักเบิด โอ้ยบักนี่แม่ กูว่ากินฟรีแล้วกูบอกมึงแล้ว มึงเข้าใจบ่
ขอโทษพี่
เฮ้ย
หยอกเล่นน้องหยอกเล่นไว้อะไร
เฮ้ย
มึง
มึงเฮ็ดคักแน่เนี่ยมึงแม่มึงเล่นนี่หยังนี่ ฮะ
อ่ะใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ขอบคุณมากนะครับสปอนเซอร์ใหญ่พี่เกียรติอ่ะสั่น ไว้อะไรนะครับ มาเยี่ยมอันกาฬสินธุ์อ่ะ แม่เฟิร์นเขาฝากมาให้พร้อมกับBP อ่ะมึงลอง
โอ้ โอ้ นี่อะไรบ่ขนาดนี้นี่
ใช่ ใช่ใช่เขามาฝากไว้ก็คืออันเนี้ยแม่เฟิร์นอ่ะ เจ้าของอ่ะ BP ไว้ก็คือเอามาให้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ <coughs> พี่อั๋นได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นไรพี่ เป็นไรเป็นไร
โอ้ย
เป็นไรเป็นไร
อ๋อ
เป็นไร สั่นหรือไงเอาดีๆเอาดีๆ
โอเค
ตื้นตันใจโอเคเออเอาเก็บไว้อย่าห้อยไว้นี่ถ้าใครจะมาก็นี่อ่ะใครจะมาบ้านนายอั๋นนะครับผมไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน
เออ
ใครจะเข้ามาผมไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนเนาะก็ขอบคุณนะครับบีพีไว้กับแม่เฟิร์น
อืม
เดี๋ยวเอาไปเลย10,000 บาทไม่ต้องกลัวได้เงินแน่นอน คุ้มไหมเงิน1 บาท FC เข้ามาแล้วเปล่าไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวไว้อย่างนี้นะครับใครผ่านมาก็นี่นะครับไว้อะไรนะครับใครจะมีดอกไม้จันทร์อะไรเป็นไร เป็นไร
บอสบอส
เป็นไร
จะว่าไปที่
ได้แผลนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะได้นิดหน่อย เมื่อกี้บอกอะไรในคลิปนะจะไม่กินฟรีแล้ว
เออมันฟรี
เออโอเค
นี่หรอกฟรีอ่ะ
กูโอ้โหเฮียเต็งไปเลยนู่นนะ งานผมเล่นสุดปะ
เออตั้งที่ก็ได้บ่หยัง
แค่นี้แหละไอ้สัส